สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาแนะนำสินค้าของใช้ในบ้านนะคะ เริ่มกันเลยที่น้องแจกันสีชมพูน่ารักมากเว้ยแก น้องวางไว้ตรงไหนก็คือเข้าได้กับทุกที่นะคะ ตามมาด้วยแจกันนะคะ แจกันสีใสค่ะ แจกันแก้ว ดู luxury มากแก ถ้าวางไว้บนโต๊ะหรือว่าบนตู้ก็คือสวยมาก มาด้วยน้องแจกันแก้วเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นญาติกันนะคะกับอีตัวเมื่อกี้ สวยมากเลยอะ่ะ แกอันนี้คือน้องเล็ก น้องเล็กน่ารักมากวางไว้บนหิ้งพระหรือว่าวางไว้บนโต๊ะบนเตียงบนตู้ที่ไหนก็สวยนะแก ตามมาด้วยกล่องทิชชู่แก กล่องทิชชู่คือน่ารักมาก วางไว้ที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าบนโต๊ะอาหารก็เข้ากันกับทุกที่ ก็คือน้องเป็นลายไม้แล้วก็มีความเป็นสีขาวเบาๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องเราไว้นะคะ เรามีสินค้าที่น่ารักน่ารักและน่าใช้มากมาย เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันต่อในคลิปต่อไปนะคะ